ผมไม่อยากจะพูดว่าให้มันไปตายนะ มึงทำให้เป็นเป็นเสี้ยนหนามทางอารมณ์กูอะมันมาขัดขวางกูอะ กูบล็อกมึงแล้วมึงอยากให้กูหายบล็อกมึงต้องแก้ปัญหาห้าสิบข้อให้ได้อะ <laughs> มันเหมือนกับท่านมหานั่นน่ะถ้าอยากจะเข้ามาขอเข้ามาคุณต้องมาปฏิบัติธรรม สองวันสามคืนอะไรประมาณนั้นคือ ทิฏฐิมานะ กิเลส มีตัวมีตนมีอีโก้ มีความรู้สึกอยากจะเอาชนะอยากจะเอาความชนะของตัวเองมีต่อไอคนที่มันดังกว่ามันดิแล้วบางทีก็ถามว่า ฉันไปอิจฉาตรงไหนเงี้ย จ้างคนแต่งเพลงมาแล้วนะแต่เพลงมีคนดูประมาณร้อยยี่สิบห้าคน ขณะผมผมแต่งไม่รู้กี่เพลงแล้วมีคนมาระดับเป็นอย่างต่ำกว่าหกร้อยหรือพันกว่าคนมาดูที่ผมแต่งเชียร์อาจารย์เบียร์เนี่ย
ครับผิดบ้างถูกบ้างมันไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่สาระสำคัญ มันไม่ได้พาใครไปไปไม่ได้พานได้ไม่ได้เพราะ ประวัติตรงนี้หรอกนะครับ รู้ว่าอ่านผิดก็ชี้ช่องมาสิครับว่าอ่านผิดตรงไหนจะได้ไปอ่านใหม่เท่านั้นเองถูกไหมฮะ ผมพูดถูกไหมเนี่ย เราอ่านผิดตรงไหนก็บอกมาจะได้ไปอ่านใหม่ บอกมาเลยข้อหน้าบททุกอย่างบอกมาเลยข้อหน้าอะไรนะอยู่เล่มไหนพระไตรปิฎกเล่มไหนก็บอกมาเท่านั้นเองนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกว่า อาจารย์ก็ข้อค่อนข้างที่จะ โอเคนะการไปกราบไปไหว้พระเถรานุเถระผู้หลักผู้ใหญ่ ไปด้วยความนอบน้อม โอเคเลยนะผมว่านะเท่าที่ผ่านมานะก็รับได้สบายๆนะครับ การอ่อนน้อมถ่อมตัวนะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคุณสมบัติที่ดีของของเราชาวพุทธอยู่แล้วนะผมว่า
ภารกิจกูไม่มีเวลามานั่งทำภารกิจใครทั้งนั้นอ่ะ กูจะเอาเวลาที่ไหนมานำทำภารกิจ กูว่างมั้ง พวกมันว่างมีเวลาในการนั่งทำภารกิจเพื่อได้คูปองกูจะเอาเวลาที่ไหนว่างมาทำคูปอง กูว่างมั้งทุกวันเนี้ย ซื้อจากช่องไหนก็ได้มันไม่จำเป็นต้องซื้อช่องนี้ก็ได้ซื้อได้ทุกช่อง โอ้มันได้ ไม่รู้เลขอะไรเนี่ย อันนี้กูไม่ได้ใบเลขนะกูบอกว่ามันมี มันมี ใต้ฐานพระกูก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามันมี แล้วก็ไม่ต้องเอาไปซื้อกันนะกูแค่บอกกูแค่ให้ดู มึงซื้อไปก็ไม่ถูกกูจะบอกให้ ไม่ต้องไปสารแหน่ซื้อกัน หัดมีสติสัมปชัญญะอย่าโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ชาวบ้านเขา อ่ะไปแล้วขอตัวอนุโมทนาทุกคนนะ พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าน่าจะประมาณเจ็ดโมงครึ่งอาจารย์จะไลฟ์สดขายน้ำพริก แล้วก็จะรีวิวกินน้ำพริกไปด้วย ไลฟ์สดขายน้ำพริกแล้วก็รีวิวทำน้ำพริกไปด้วยเอ้ยรีวิวกินน้ำพริกไปด้วย กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มหาวัฒนา ได้แล้ว ได้มาสักพักแล้วแต่ลืมพูด ตลปัดใบตาล ที่พระอาจารย์สมทบท่านเมตตาส่งมาให้ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เอ้ยไม่ใช่พระอาจารย์สมทบพระอาจารย์มหาวัฒนา กราบขอบพระคุณมากครับผมได้รับแล้วครับ ตลปัดใบตาลสวยมากปิดทองมาหมดเลย นี่ลงสวยมากแล้วก็ใบตาลนี่รู้สึกจะประดับกระจก เนี่ยมันมีกระจกแวบๆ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 เนี่ย กระจก กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มหาวัฒนามากครับที่เมตตาส่งอันนี้มาให้เป็นที่ระลึกนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับได้มานานมากแล้วแต่ไม่มีโอกาสในการบอกแก่ท่านสักทีหนึ่งก็กราบขอบพระคุณที่ท่านเมตตาผมนะครับ ก็มีส่ง ของไปถวายท่านอยู่รอถึงก่อนนะไม่รู้ถึงตอนไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวจะมีส่งไปอีก เดี๋ยวจะมีส่งไปอีก เดี๋ยวจะมีส่งไปอีกแล้วก็อันสุดท้ายก่อนอาจารย์ไปนี่มันกี่โมงแล้ว บาปกรรมมีจริงไหม มีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวตายไปเจอแน่นอน ถ้าตายไปด้วยอกุศลจิต คิดเรื่องไม่ดีตลอดเวลา ลาดเอียงเทเอียงไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแน่นอน แต่ถ้าในใจคิดกุศลตลอดเวลาทำกายวาจาใจสุจริตตลอดเวลาไปสู่สุคติโลกสวรรค์แน่นอน ดังนั้นไม่ต้องกังวลอยู่ที่ความลาดเอียงเทเอียงในการใช้ชีวิตของตัวเราเอง มีอยู่แล้วบาปกรรมมีจริงไหมบาปคือการกระทำความคิดทางกายทางใจคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดติดตึกทางใจ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทุจริตนั่นแหละเรียกว่าบาปกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตนั่นแหละเรียกว่าบุญ ดังนั้นบุญบาปอยู่ที่กรรมสามตัวนี้ แค่นั้นเลยวัดจากกุศลกรรมบทสิบข้อ มีคนมาด่าอาจารย์ว่า คนที่มาติดตามฟังอาจารย์เขาจะเรียกไอ้พวกนี้ว่าด้อมทุย ด้อมทุยคือพวกควายอะนะมีแต่ควายเท่านั้นที่มาฟังอาจารย์คนโง่ๆเท่านั้นที่มาฟังอาจารย์อะไรเงี้ยเขาจะเรียกว่าด้อมถุยก็ด่าว่าไอ้ด้อมถุยด้อมถุยใครไปปกป้องอะไรอาจารย์ก็บอกว่าอีพวกนี้มันพวกด้อมถุยอาจารย์ก็เลยฉวยโอกาสจากการด้อมถุยเงี้ย เอามาเอามาใช้โอกาสในการทำประโยชน์ด้วยการอาจารย์ก็จัดด้อมถุยที่บ้านคนก็ขับรถมาถ่ายรูปด้อมถุยกันเต็มไปหมดแล้วก็มีคนเนี่ยเอาไปทำประโยชน์ด้วยการเอาเสื้อด้อมถุยเนี่ยไปขายได้กำไรไปอีกได้เงินทองไปอีกจากการที่คนมานำมาด่าเอามาทำประโยชน์แล้วอาจารย์ก็เห็นว่าไอ้คนที่มันบอกว่ามันเขาอ้างตัวเองอะนะว่าเขาเป็นคนพูดคนแรกแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะฟ้องร้องเพราะว่าเอาชื่อด้อมทุยที่เขาเป็นคนคิดประดิษฐ์คำเนี่ยขึ้นมาคนแรกจะไปฟ้องร้องคนนั้น แล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวกูเอาคำนี้ไปจดลิขสิทธิ์แล้วกันใครจดก่อนคนนั้นชนะ อาจารย์ก็เลยเอาคำว่าด้อมทุยเนี่ยไปจดลิขสิทธิ์ซะแล้วก็จดเรียบร้อยแล้วชื่อนี้ลิขสิทธิ์นี้เป็นของอาจารย์เรียบร้อยกูฉลาดกว่าเยอะเพราะกูเร็วกว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะหยิบฉวยเรื่องพวกเนี้ยที่เขามาเอามาทำประโยชน์อะไรก็แล้วแต่แล้วจะเอาไปฟ้องร้องคนอื่นคือประโยชน์พวกเนี้ยมันไม่ควรเอาไปฟ้องร้องใครจุดประสงค์ของการจดตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าอาจารย์จดเพื่อที่จะเอาไปทำร้ายใครนะไม่ใช่จุดประสงค์ของการจดเพราะมันขู่ว่าจะฟ้องอาจารย์เลยต้องจดเพื่อป้องกันการโดนฟ้องแล้วจะไปฟ้องร้องใครไหมไม่ขนาดโลโก้คนตื่นธรรมเนี่ยแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่ามากเลยนะคนเอาไปทำประโยชน์กันหลายสิบล้านนะจะจะบอกให้ อาจารย์ไปดูคนขายเสื้อยืดอ่ะมันขายได้หลายล้านบาทอ่ะตัวหนึ่งราคาจะมานั่งคำนวณจากจำนวนที่มันขายออกไปอ่ะอูมันขายได้เป็นแล้วมันเอาชื่อเอาแบรนด์โลโก้ไปทำกันมันขายได้เยอะมากมูลค่ามันไปไหนต่อไหนแล้วอ่ะ อาจารย์เลยไม่คนเอาไปทำก๊อปปี้อะไรปลอมนะอาจารย์ไม่ว่าเลยไม่คิดจะฟ้องร้องด้วยที่อาจารย์จดลิขสิทธิ์ตัวเดียวมีเรื่องเดียวเพราะว่ามีคนพูดกับอาจารย์เยอะว่าอาจารย์ระวังนะเดี๋ยวจากอาจารย์เป็นเจ้าของโลโก้เนี่ยมันอาจจะกลับมาฟ้องอาจารย์ไม่ให้อาจารย์ขายเสื้อตัวเองก็ได้นะอาจารย์เลยต้องไปจดลิขสิทธิ์ไว้เพื่อถือเอาไว้แต่ไม่คิดจะฟ้องร้องใครเพราะโดยหลักธรรมเราฟ้องร้องใครไม่ได้เราไม่ควรแก่การฟ้องเพราะเราต้องมีความเมตตาเพราะฉะนั้นใครเอาโลโก้อาจารย์ไปทำประโยชน์นะเอาไปทำเลยมันเอาไปทำยันอาร์ตทอยอ่ะแล้วมันเอาไปขายกันเองอย่างเงี้ยเอาไปขายกันรวยไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
ฝากเขาเป็น เอฟ ซี ผมเขาฝากคำกลอนมาให้อาจารย์เบียร์นะครับขอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับมีเวลาผมเนาะ เขาตั้งใจเขียนมาให้เลยครับอาจารย์ครับขออนุญาตอ่านมีไม่กี่บทหรอกครับ จะเขียนบทจดคำลำนำกลอน เพื่อสะท้อนย้อนความตามเนื้อหา พุทธศาสตร์สืบสานผ่านเวลา ยี่สิบห้า ศตวรรษ ผลัดเปลี่ยนปี ประวัติการผ่านมาขนานับ เกือบย่อยยับดับลงหลงวิถี แล้วกลับฟื้นคืนได้ไม่นานปี จึงได้มีปริยัติปัจจุบัน มาบัดนี้เกิดมีความเห็นผิด ก่อวิกฤตศรัทธาน่าโศกสัน อีกวิกฤตปัญญามาตามกัน เห็นแล้วพลันหมองหม่นจนอาลัย อลัชชีมีตัวอยู่ทั่วทิศ อวดอ้างฤทธิ์วิทยาน่าหลงไหล ดิรัจฉานมารวิชามาจูงใจ ทำวินัยหาได้ใส่กมล แม้พุทธปฏิมาในอาวาส ยังบังอาจขานต่อขอรับผล อธิษฐานการกิจติดสินบน ซื้อกุศลผลเจริญด้วยเงินตรา อวิชชาปรากฏจรดทิศ คนหลงผิดจิตเห็นเป็นมิจฉา จึงเกิดผู้รู้ธรรมนำปัญญา แห่งพุทธามาแจ้งด้วยแรงตน ฉุดกระชากลากลู่ผู้หลงผิด ให้พินิจคิดตาม คิดความตามเหตุผล พึงสิ่งพึ่งสิ่งใดไหนเล่าเท่าพึ่งตน อกุศลผลกรรมนำมาแจง อุทิศตนทนธรรมทุกค่ำเช้า แม้ย่างก้าวกล่าวยาวไกลไม่หน่ายแหนง เพื่อกล่าวธรรมคำสัตย์จัดแสดง หวังดึงแรงศรัทธามหาชน ถึงวาจาว่าร้ายคล้ายหอกปาก ไม่กระดากหากผิดใช่คิดสน ความเห็นใครไหนเทียบเปรียบกับตน ทั่วตำบลคนใดไม่เทียมทาน แต่หากฟัง ทั้งละ อคติ แล้วดำริตริตรองมองแก่นสาร นำประโยชน์โทษภัยไปวิจารณ์ จึงเห็นท่านทัดทานด้วยความจริง อีกความดีที่เห็นเป็นประจักษ์ คือพิทักษ์หลักธรรมสำคัญยิ่ง ปวงประชากว่าแสนทั้งแดนดิน เมื่อได้ยินต่างฟื้นคืนศรัทธา ด้วยความเชื่อเจือปนจนป่นปี้ เดียรถีชี้ขาดศาสนา คนตื่นธรรมจึงนำคำสัจจา แห่งองค์พระศาสดามาปลุกคน เปลี่ยนสังคมงมงายในมิจฉา เปลี่ยนสัมมาทิฏฐิ มีเหตุผล ปณิธานหาญกล้าน่าชื่นชม ประชาคมยนสดับแล้วจับใจ ที่เรียงร้อยถ้อยคำนำมาเขียน ใช่นั่งเทียนเพียรธรรมจำจากไหน แต่สรรหามากล่าวแทนชาวไทย ผู้มีใจเลื่อมใสในไมตรี ว่าขอบคุณแก่ครูผู้ชี้ทาง ให้กระจ่างตามธรรมนำวิถี ด้วยจิตน้อมพร้อมคำสดุดี ฝากผ่านกลอนบทนี้ด้วยศรัทธา นี่ครับ
สาธุ สาธุ
ก็เป็นบทที่เขียนมาให้ตั้งน้องเขาตั้งใจเขียนมาให้เลยนะครับ แล้วก็แต่